ผมก็เลยลบกฎออกไปให้หมดเลยนะผมเลเวลเท่าไหร่เม้นมาได้นะผมยิ่งเกียร์เทพอะไรได้หมดครับตอนนี้คือผมอยากให้คนดูแบบ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะผมขอฝากร้านเกมโคร้านเติมแพ็กเกจเติม ruby ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมผมตอนนี้แอดเขาจัดโปรโมชั่นใหม่ผมคือโปรโมชั่นแพ็ค988 ruby นะผมตอนนี้แอดเขาจัดโปรโมชั่นค่อนข้างที่คุ้มค่ามากๆแพ็ค988 ruby ขายเพียงแค่988 บาทผมแถมยังไม่พอมีโปรโมชั่นซื้อ5แพ็คผมจะตกอยู่เพียงแค่แพ็คละ850 บาทผมแต่ถ้าซื้อ10แพ็คขึ้นไปจะตกอยู่ที่แพ็คละ800 บาทผมยังไม่หมดนะผมโปรโมชั่นยังมีอีกถ้าบอกว่ามาจากช่อง isunfunny นะผมจากแพ็ค988 บาทจะเหลือเพียงแค่แพ็คละ888 บาทผมสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันต่อเลยก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่อง isunfunny กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปส่องทีมส่องเกียร์คนดูนั่นเองหรือว่าอยากส่องก็ต้องสุ่มนะผมเหตุผลหลักๆที่ผมมาทำคลิปนี้ก็เพราะว่ากระแสตอบรับก็ประมาณนึงนะผมซึ่งผมทำทุกอาทิตย์อยู่แล้วนะผมแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันศุกร์อีกด้วยสำหรับวันนี้นะผมตอนเย็นๆช่วงเย็นๆก็จะมีทางด้านของ อินฟลูเอนเซอร์นะผมหรือว่าทางด้านของลุงยุทธกับพี่ทีเคนะผมก็จะออกมาพูดเกี่ยวกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะผมก็อย่าลืมไปติดตามกันที่เพจทางการได้เลยนะผมวันนี้มีไลฟ์ก็อย่าลืมไปดูกันได้นะผมก็น่าจะไปดูแหละเพราะว่าผมก็ต้องการข้อมูลมากๆนะผมตอนนี้สำหรับวันนี้นะผมจะมีใครอยู่ในกรงล้อบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะผมก็มาอยู่กันที่กรงล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็กฎของกรงล้อผมตอนแรกผมกะว่าเลเวลไม่เกิน U60 นะผมแต่น้องคนนั้นก็ไม่ได้มาเม้นอีกแล้วนะผมก็เลยรู้สึกว่าบางคนที่อยากออกคลิปจริงๆนะผมก็เลยลบกฎออกไปให้หมดเลยนะผมเลเวลเท่าไหร่เม้นมาได้นะผมยิ่งเกียร์เทพอะไรได้หมดครับตอนนี้คือผมอยากให้คนดูแบบได้ออกช่องจริงบางคนที่อยากได้ความรู้ก็ได้ความรู้เดี๋ยวเรามาลุ้นดวงกันเอานะผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ยกเลิกกฎให้หมดนะผมแล้วก็สำหรับใครที่อยากออกคลิปนะผมหรือว่าอยากเข้าในกลุ่มล้อก็อย่าลืมคอมเมนต์เลเวลแล้วก็ เลเวลในเกมกับชื่อในเกมมาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมส่วนใครที่ยังไม่ได้แอดเพื่อนผมก็อย่าลืมแอดมา ID isunfunny001 นะผมเดี๋ยวผมเข้าไปรับแน่นอนนะผมส่วนใครที่รอบหน้าหรือว่ารอบที่แล้วไม่มีชื่อนะผมขออภัยจริงๆก็เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่ารอบนี้จะเป็นใครกันบ้างนะผมก็มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด20ท่านนะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าทีมแรกจะเป็นใครก็ในกรงล้อนี้ก็มีสปอนเซอร์นะผมก็เป็นทางด้านของแอดมินเจมโคนั่นเองนะผมก็เดี๋ยวเราหมุนกันว่ารอบแรกจะเป็นใครนะผมมา ก็ขอให้เป็นทางด้านของเลเวลน้อยๆก็ได้หรือว่าจะเยอะก็ได้นะผมหรือใครอยากจะขิงผมเป็นพิเศษก็ได้นะผม ID คนแรกเป็นของน้อง เป็นของคุณปาล์มนะผมน่าจะเป็นของคุณปาล์มหรือว่าน้องปาล์มไม่รู้นะผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมกันเลยนะผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับ ID ของคุณปาล์มเดี๋ยวเราไปส่องกันเลยนะครับผมว่าทีมเป็นยังไงกันบ้างทีมนี้คุ้นๆถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเคยออกคลิปไปแล้วนะผมเพราะว่าจุดเด่นที่ผมจำได้ก็คือทางด้านของดาวินชีเกียร์ของดาวินชีแล้วก็ทีมโอ้โหตัว max ก็เยอะประมาณนึงนะผม ID นี้ถ้าตัว max เยอะกว่านี้นะผมถ้ามีประมาณแบบ 7-8 ตัวผมรับเข้าในกิวหลักผมได้เลยนะผมสำหรับ ID นี้ก็การติดเกียร์อะไรค่อนข้างที่โอเคมากๆไม่มีปัญหาติดขัดอะไรนะผมแต่ ID นี้น่าจะเป็น ID สายอินดี้ไหมถ้าไม่อินดี้ก็ไม่เอาทางด้านของธนูนะผมมาติดให้ดาวินชีหรอกนะผมID นี้ผมก็เคยแนะนำไปแล้วนะผมน่าจะเป็นความชอบส่วนตัวนะผมก็ห้ามไม่ได้ ก็ทีมโอ้โหใช้จระเข้เป็นร่าง hyper ถามว่าใช้ได้ไหมร่าง hyper ก็ได้นะผมแต่มันจะติด combo ไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่นะผมหลักๆคือมันจะติดเล็กๆน้อยๆส่วนจระเข้ใส่เกียร์แบบนี้ก็ไม่ผิดนะผมโอเคมากๆเลยทีมประมาณนี้โดยรวมก็โอเคแล้วนะผมไม่มีปัญหาติดขัดอะไรเดี๋ยวเราไปหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปนะผมคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะสั้นจะยาวไม่รู้นะผมเพราะว่าตอนที่ผมอัดคลิปก็รีบอยู่ประมาณนึงนะผมก็ทีมถัดไปเป็นทางด้านของคุณ ธีรพัฒน์นะผมเลเวล U31 เดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณธีรพัฒน์กันเลยนะผม
2,000 years later.
ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะผมไม่รู้ว่าได้ add ID ผมมาหรือยังหรือว่าผมยังไม่ได้รับเพื่อนก็ไม่รู้นะผมผมก็ได้ทำการไปรับเพื่อนใน ID ป้ายม่วงหมดแล้วนะผมตอนนี้หรือว่ายังไม่ได้ add ID ผมมาอันนี้ก็ยังไม่รู้นะผมก็อย่าลืม add ID isunfunny 001มาด้วยนะผมสำหรับใครที่อยาก add ID ลองๆผมทั้งหมดนะผมก็แค่ใส่ชื่อ isunfunny ปกตินะผมจากนั้นก็แค่เปลี่ยน001ไปเรื่อยๆจนถึง007นะผมคือ001 002 003 004จนไปถึง007นะผมก็จะได้ ID ของผมแบบจะได้ add เพื่อน ID ของผมทั้งหมดเลยนะผมเต็มตอนไหนคือตอนนั้นเลยนะผมไม่รู้ว่าใครจะ add ทันไหมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อที่ทีมถัดไปเลยนะผมว่าจะมีใครจะเป็นใครนะผมมารอบนี้จะเป็นใครกัน ก็เป็นทางด้านของคุณ น่าจะเป็นทางด้านของคุณโนเลเวล U33 นะผมชื่อโนเลเวล U33 เดี๋ยวเราไปทำการหาทีมกันเลยนะครับผม โอ้โห ผมนี่แบบ เลื่อนมาเจอนะผมแต่ตีปัญหาตรงที่ว่ามีโนปกติกับโนหนึ่งนะผมก็อ้างอิงจากวงล้อละกันก็น่าจะเป็นคุณโนคนนี้นะผมมาเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทีมนี้ ทีมนี้ติดปัญหาตรงที่ว่าการตีบวกผมอาจจะสเปะสปะนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรแหละผมเข้าใจน่าจะกลับมาเล่นไหมหรือว่าเล่นมานานอันนี้ก็ยังไม่รู้เหมือนกันผมเพราะว่าดูจากเกียร์แล้วก็ค่อนข้างที่โอเคแต่ผมแนะนำว่าเกียร์ที่ดีที่สุดควรติดให้กับ Ranger ที่ดีที่สุดนะครับผมก็คืออย่างเช่น ปืนเลี้ยวหนาดค่าปกติค่ามาตรฐานก็เป็นทางด้านของพลังโจมตีกายพลังชีวิตแล้วก็มีใช้ skill นะผมซึ่งเป็นค่ามาตรฐานแล้วก็ใส่ได้แทบ Ranger ทุกตัวเลยนะผมแนะนำว่าเอาปืนเลี้ยวหนาดมาใส่ให้กับตัวของเอเลนแล้วก็เอาทางด้านของรองเท้าเลี้ยวหนาดด้วยนะผมมาใส่ให้กับเอเลนก็เอเลนก็จะกลายเป็นตัวแบกทีมได้เลยนะผมทีมนี้ขาดแค่เกียร์นะผมกินหลักๆคือเกียร์ไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่ทีมนี้ก็น่าจะเป็นสายเติมด้วยไหมเดี๋ยวผมดูทีมรอบข้างทีมก็มีประมาณนี้นะผมก็ หลักๆคือดาวินชีผมแนะนำว่าถ้าอยากจะสลับมาใช้เป็นร่าง hyper ก็ใช้งานได้นะผมแต่จะติดปัญหาตรงที่ว่าจะปล่อยตัวช้ากว่าปกตินิดนึงแล้วก็ถามว่ามันก๊อปแม่นไหมมันก๊อปแม่นแหละแต่มันจะติดตรงปัญหาที่ว่ามันปล่อยตัวช้านะผมแล้วก็ความสามารถ hyper ก็ไม่ได้โดดเด่นอะไรขนาดนั้นนะผม ทีมรอบข้างก็ประมาณนี้ส่วนตัวนี้ถามว่าสลับมาเป็นร่าง hyper ได้ไหมอันนี้ผมไม่ว่านะผมตีบวกไปแล้ว6ตัวอันนี้ผมไม่ว่าก็คือ ถ้าอยากจะใช้ combo หยุดเวลาจริงๆก็สามารถปั้นได้ส่วนถ้ากบมีครบก็อย่าลืมสลับอัพให้มัน max แล้วค่อยกลับมาใช้เป็นร่าง hyper นะผมส่วนอดูบิสอันนี้ผมขอติดหน่อยละกันสำหรับตัวของอดูบิสนะผมถ้าให้ผมแนะนำจริงๆคือไม่ต้องตีบวกกบก่อนผมให้เก็บกบให้ถึง20ตัวก่อนระหว่างทางตอนที่เราเก็บกบ20ตัวเราอาจจะได้ตัว damage เจ๋งๆก็ได้อย่างเช่นในทีมนี้ตัว damage เจ๋งๆก็เป็นทางด้านของ เชฟไวท์ซูชิหรือว่าไอไวท์ซับเลอร์นะครับผมสำหรับตัวนี้ ก็เป็นตัว damage ที่หวังพึ่งได้สามารถปั้น max เป็นตัวแรกของทีมได้อันนี้ผมก็ไม่ว่ากันส่วนอดูบิสตีบวกไป4ตัวแล้วเก็บกบ เก็บกบตอนนี้ยังทันผมแนะนำว่าเก็บกบตอนนี้ยังทันแต่ถ้าบวกไปแล้ว7ตัว8ตัวอันนี้ตีบวกต่อให้ max เลยนะผมแต่ถ้าตีบวกประมาณนี้สามารถเก็บกบแล้วมาแบบเก็บกบให้ครบ20ตัวก่อนนะผมแล้วค่อยตัดสินใจปั้นอีกทีว่าจะปั้นตัวไหน รอบนี้ก็ได้ทางด้านของ Diablo ด้วยการติดเกียร์ถามว่าติดเกียร์แบบนี้โอเคไหม ผมบอกตรงๆเลยว่าโอเคประมาณนึงไม่ถึงกับดีมากแต่ก็โอเคอยู่ประมาณนึงเนาะ หลักๆคือการติดเกียร์สายไหวพริบถูกต้องการติดเกียร์ของสายพลังก็โอเคแต่การติดเกียร์ให้กับ Ranger ที่ดีที่สุดอันนี้ผมขอติดนิดนึงนะผมก็ตามที่ผมบอกไปเลยนะผมติดเกียร์ตามผมรับประกันนะผมหลีกเขากระโดดแน่นอนนะผมก็สำหรับทีม2ถามว่าใช้งานดีไหมผมมองว่าสำหรับทีมนี้ถ้าจะใช้ก็ใช้งานได้แต่ติดปัญหาตรงที่เกียร์นะผมก็คือผมแนะนำว่าอย่างเช่นบัตเตดก็แพ้เนต sniper ไปเลยแล้วก็รองเท้ากระเป๋านะผมส่วนชุนลีก็เหมือนกันแพ้เนต sniper รองเท้ากระเป๋าดุริยางผมแนะนำเป็นค้อนรองเท้ากระเป๋าดีกว่านะผมหรือว่าเกียร์เขาอาจจะไม่พอก็ได้นะผมเขาก็เลยติดเกียร์แบบนี้ถามว่าติดแบบนี้ดีไหมมันก็ดีแต่มันจะติดตรงที่ว่ามันเปราะบางนะผมเดียโบผมก็แนะนำเป็นค้อนรองเท้าเข็มขัดก็ได้นะผมเพราะว่าตัวนี้หลักๆคือเป็นตัว buff แล้วก็เอามาป่วนความสามารถผมประมาณนี้กันสำหรับทีมนี้เดี๋ยวเราไปหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยนะครับผม ก็มาต่อที่ทีมถัดไปนะผมเดี๋ยวเรามาหมุนกันว่าทีมถัดจากไปจะเป็นใครกันผมรอบนี้ไม่น่าจะได้ส่องเยอะนะผมถ้าผมจำไม่ผิดก็ติดปัญหางานนิดนึงนะผมถ้าไม่ติดก็โอ้โหผมก็คงจะลงแบบ คลิปถี่มากนะผมช่วงนี้ก็เป็นทางด้านของคุณแบ็ก V2 นะผมสำหรับคลิปที่แล้วสำหรับทีมของคุณแบ็กก็ไม่ได้ออกคลิปผมก็ขออภัยจริงๆนะผมรอบนี้ได้แก้ตัวแล้วนะผมส่วนเลเวลถ้าผมจำไม่ผิดเขาได้คอมเมนต์ไว้ที่คลิปที่แล้วแล้วนะผมพอจำได้อยู่เดี๋ยวผม ไปส่องทีมกันเลยนะผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณแบ็ก V2 นะผมสำหรับคลิปที่แล้วที่ผมหมุนนะผมก็ได้ทางด้านของทีมคุณแบ็กแต่ ประเด็นคือ ก็คือแบบผมรับเพื่อนช้านะผมก็ขออภัยจริงสำหรับทีมนี้เดี๋ยวไปดูกันที่ทีมป้องกันละกันว่าติดเกียร์เป็นยังไงสำหรับการติดเกียร์แบบนี้โอเคไหมก็ถือว่าโอเคเดียโบก็ติดเกียร์ประมาณนี้ผมก็ไม่ว่ากันผมแล้วก็สลับมาใช้ไปล่าง hyper อันนี้ก็ไม่ว่าเหมือนกันผมส่วนอดูบิสก็เหมือนกับ ทีมตะกี้เลยนะผมแต่อันนี้บวกไป6ตัวแล้วผมแนะนำว่าตีบวกให้สุดเลยนะผมเพราะว่าบวกไป6ตัวแล้วมันค่อนข้างที่แบบสิ้นเปลืองส่วนตัวบินมันคลิป้อมไม่ได้นะผมแนะนำว่าเกียร์ชิ้นนี้ถ้าจะเอามาลดระยะการสร้าง Ranger ใหม่จริงๆถามว่ามันโอเคไหมมันก็โอเคนะผมแต่ตีปัญหาตรงที่ว่าถ้าตัวบินเราปั้นไม่ max นะผมยังไงยังไงมันก็ตีป้อมไม่แรงนะผมแนะนำว่าเอาเกียร์ชิ้นนี้ไปติดให้กับตัวของเลมนะผมแล้วก็เอาเกียร์ของเลมมาติดให้กับตัวบินจะเป็นอะไรที่โอเคมากกว่านี้นะผมส่วนทีมรอบข้างติดเกียร์ได้โอเคแล้วผมไม่ติดปัญหาอะไรส่วนอดูบิสผมแนะนำว่าถ้าอดูบิสเป็นตัวชนเพียงตัวเดียวในทีมผมแนะนำนะผมอันนี้คือเป็นเกียร์ประยุกต์สำหรับผมที่ผมใส่กับเพื่อนผมแล้วก็เป็น ID เพื่อนด้วยซึ่งถามว่ามันใช้ได้ไหมผมก็มองว่าใช้ได้แหละส่วนเกียร์ช่องหน้าของ Anubis นะผมถ้าแบบอยากจะประยุกต์แล้วก็อยากให้ตัวเรนเจอร์ปล่อยตัวเร็วอีกนิดนึงสามารถใส่เป็นไม้คาถาปล่อยตัวเร็วนะผมสำหรับช่องนี้ได้เพราะว่าช่องกลางเราใส่เป็นรองเท้าเร็วหนาแล้วก็ไม่ต้องแบบซีเรียสก็ เขาเลือก option เสริมเป็นระยะการสร้างเรนเจอร์ใหม่นะผมดังนั้นก็ช่องหน้าก็ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะผมก็โอเคแล้วตะกี้ผมนึกว่าตรงนี้เป็นรถแร่นะผมก็เลยแนะนำไปก็ถือว่าโอเคมากๆแล้วนะผมสำหรับทีมตีปัญหาตรงที่ว่าเกียร์ของตัวบินนะผมผมแนะนำว่าเอาสลับมาใส่กับเลมลีกจะก้าวกระโดดมากกว่านี้นะผมเพราะว่าเลมมันติดคลิได้แล้วก็ตีคลิแรงด้วยนะผมแถมยังไม่พอถ้าเอาเกียร์7ดาวชิ้นนี้มาใส่กับเลมกิลเลดก็จะเลดแรงขึ้น เลดโคลโบก็ตีแรงขึ้นนะผมแรงทุกโหมดเลยนะผมสำหรับแอมิเลียนะผมถามว่าติดเกียร์แบบนี้ดีไหมผมมองว่าโอเคเลยนะผมติดเกียร์แบบนี้เกียร์ชิ้นนี้นะผมได้ทั้งค่าพลังเวทลดแร่แล้วก็ลบ skill ซึ่งเป็นค่ามาตรฐานแล้วก็โอเคมากๆส่วนตัวนี้ถามว่าไม่ใส่พลังชีวิตให้มันจะยืนได้ไหมผมบอกเลยนะผมตัวนี้ไม่ใส่พลังชีวิตหรือว่าพลังชีวิตไม่เยอะก็ตามนะผมสามารถยืนค้ำนานยิ่งกว่าอดูบิสอีกนะผมสำหรับคู่เทพเลมกับแอมิเลียนะผมยิ่งมันได้ buff 2ตัวนี้อีกผมมองว่าบรรลัยแน่นอนนะผมก็คู่นี้เป็นตัวที่ค่อนข้างที่เทพอยู่แล้วนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมนี้ก็ไม่ติดปัญหาอะไรเยอะนะผมก็ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเราไปส่องกันที่ทีมถัดไปกันเลยนะครับผมก็มาส่องกันที่ทีมถัดไปนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันมา ก็ไม่รู้ว่าคลิปนี้จะได้ส่องไปทั้งหมดกี่คนนะผมที่เมื่อวานผมลืมบอกไปเลยนะผมว่าทำไมผมถึงไม่ได้ลงคลิปนะผมเมื่อวานผมติดงานประชุมที่มหาลัยนะผมคือประชุมตั้งแต่แบบ โอ้โห5 โมงเย็นนะผมจนถึงแบบทุ่ม2 ทุ่มเลยนะผมก็ค่อนข้างที่นานมากๆทีมรอบนี้เป็นของคุณบอสนะผมเลเวล U58 เดี๋ยวเราไปทำการส่องกันเลยนะผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมก็ผมขอมาเคลียร์ประเด็นก่อนละกันที่เมื่อวานไม่ได้ลงคลิปนะผมหลักๆคือผมไปประชุมแล้วก็มันประชุมดึกมากกลับมาก็ดึกแล้วนะผมแล้วก็ต้องมาทำอะไรอีกแล้วก็มันต้องแบบเสียเวลามากๆนะผมเมื่อวานก็กว่าจะได้แบบอาบน้ำอาบท่าหรือกว่าจะได้นอนก็ประมาณตี 4เลยนะผมโอ้โหนานมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะผมผมก็ช่วงนี้ก็จะเห็นผมโพสต์ขาย ID เกมขายประมาณนึงนะผมเพราะว่าผมจะ restock ของรีให้หมดแล้วก็จะมาเก็บใหม่นะผมเพราะว่า เดือนหน้าก็จะเป็นทางด้านของแสงมืดเหมือนกันเดือนหน้าผมก็อาจจะรี ID แล้วก็มาขายอีกทีก็ได้นะผมสำหรับใครที่สนใจผมขอฝากไว้หน่อยละกันก็ไปติดตามที่เพจผมได้นะผม ก็ไปติดตามที่เพจผมได้เพราะว่าเพจผมแปะไว้น่าจะด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันผมก็ผมขอฝากติดตามหน่อยละกันผมเพราะว่าตอนนี้ก็ต้องการฐานคนดูแล้วก็ฐานแบบคนซื้อขายเหมือนกันต้องการเครดิตเหมือนกันนั่นแหละนะผมสำหรับทีมของคุณบอสเดี๋ยวเรามาทำการดูทีมให้เลยนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทีมนี้ก็เห็นได้ชัดนะผมว่าลูกรักน่าจะเป็นตัวของเลมนะผมไม่งั้นไม่ตีบวกไปแล้ว1ตัวหรอกสำหรับทีมนี้ การติดเกียร์ถือว่าโอเคไหมก็โอเคมากๆนะผมเพราะยืนลีกอยู่ที่ลีกเพชร3เกียร์ติดได้โอเคมากๆแล้วไม่มีปัญหาติดขัดอะไรถามว่าดุริยางทำไมถึงติดเกียร์แบบนี้ผมบอกตรงๆเลยนะผมว่าการติดเกียร์แบบนี้มันคือเกียร์ประยุกต์นะผมถ้าเรามีเกียร์ช่องกลาง กับเกียร์ช่องท้ายที่มันโอเคแล้วเกียร์ช่องหน้าเราสามารถติดเป็นไม้คทาปล่อยตัวเร็วเพื่อเอามาประยุกต์ใช้ได้นะผมอันนี้ผมไม่ว่าอะไรเลยนะผมเพราะว่าผมก็ติดแบบนี้เหมือนกัน ก็สำหรับทีมโดยรวมแล้วโอเคมากๆไม่มีปัญหาติดขัดอะไรเดี๋ยวก็จะมีน้องๆมาถามผมอีกว่าทำไมแอมิเลียถึงไม่ใส่ลง skill ให้มันทำไมถึงเลือกเป็นเหล้าลงเกียร์มาใส่ให้หลักๆคือคู่เทพเลมแอมิเลียมันมีค่าแฝงพิเศษผมยิ่งเราใส่เป็นตัวคู่เทพแบบนี้ใช้งานด้วยกันบอกเลยนะผมว่าความถึกมหาศาลมากๆยิ่งกว่าอดูบิสกับอดูบิส9ดาวแม็กอีกนะผมสำหรับความถึกของสองตัวนี้ ก็ประมาณนี้ละกันสำหรับทีมของคุณบอสนะผมเดี๋ยวเราไปทำการหาทีมถัดไปกันเลยนะผม เดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อที่ทีมถัดไปนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกัน ก็ทีมของคุณบอสตะกี้ผมลืมเอาออกนะผมก็ไม่เป็นไรนะผมมาลุ้นกันต่อว่าจะเป็นทีมของใครกันสำหรับทีมนี้ก็น่าจะตกคนนี้แล้วไหมเป็นทางด้านของ U36 นะผม ชื่อน่าจะอ่านว่ากฤติศักดิ์ธรรมชัยโยนะผมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยจริงๆนะผมชัยโยหรือว่าจะชัยโฮไม่รู้นะผมก็ เดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมกันเลยนะครับผม
2,000 years later.
ก็ขออภัยด้วยจริงๆนะผมหาไม่เจอจริงๆหรือว่าผมยังไม่ได้รับแอดเพื่อนก็ไม่รู้นะผมก็คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อนะผมก็อย่าลืมแอด ID ผมมาด้วยนะผมเดี๋ยวผมทิ้ง ID ไว้ด้านล่างคลิปนี้เหมือนกันนะผมเหมือนเดิมเลยนะผมสำหรับคลิปถัดไปก็เหมือนเดิมเลยนะผมเลเวลเท่าไหร่จัดมาให้สุดเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นป้าย L ป้ายอะไรผมจะไม่เปลี่ยนกฎแล้วนะผมว่าน้องๆบางคนอยากได้ความรู้ก็จริงแต่บางคนก็อยากออกคลิปเหมือนกันนะผมคือผม ไม่อยากเลือกอย่างเสียอย่างนะผมก็เลยเลือกทั้งคู่เลยนะผม ไปจัดกันต่อนะผมก็ทีมนี้น่าจะเป็นทีมสุดท้ายของคลิปนี้แล้วนะผมสำหรับใครที่ยังอยากจะออกคลิปอยู่นะผมก็อย่าลืมนะผม อย่าลืม คอมเมนต์มาโอ้โหผมจำได้แล้วนะผมตะกี้ผมเอาออกไปแล้วแต่คุณบอสมี2 ID มั้งหรือว่าเป็นบอสอีกคนอันนี้ก็ไม่รู้นะผมเป็นทางด้านของบอส V2 นะผม U38 เดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมกันเลยนะครับผม
2,000 years later.
ทีมนี้ก็หาไม่เจอเหมือนกันนะผมก็งั้นก็มาหมุนกันต่อนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันสำหรับใครที่ออกคลิปไปแล้วอยากออกต่อก็อย่าลืมมาเม้นได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผม ก็จะเป็นทางด้านของคุณ คองพิกไหมนะผมถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยจริงๆนะผมความผิดม 3/10 นะผมU33 ไม่ใช่ U33 นะผม U42 ก็เดี๋ยวเราไปทำการหาทีมกันเลยนะผม
2,000 years later.
ทีมนี้ก็หาไม่เจอเหมือนกันนะผมโอ้โหหาไม่เจอแบบคลิปนี้ค่อนข้างที่เยอะมากๆเดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อนะผมว่าจะปิดท้ายด้วยทีมของใครกันก็มาครึ่งทางแล้วนะผมตอนนี้ โอ้โหจะเป็นใคร เป็นทางด้านของคุณกฤษนะผมคุณกฤษ U97 หลายๆคนก็คงจะรู้จักนะผมว่าคนนี้เป็นใครเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมกันเลยนะผม
2,000 years later.
ทีมนี้ก็หาไม่เจอนะผมเดี๋ยวผมไขข้อสงสัยเลยละกันว่าทีมตะกี้เป็นของทีมของใครนะผมเป็นทางด้านของทีมแอดมินเจมโคนะผมแอดมินน่าจะแอดมาผิด ID ไหมอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมสำหรับแอดมินเจมโคเดี๋ยวก็ น่าจะให้แอดมินแอดมาอีก1 ID นะผมก็เป็น ID isunfunny 001นะผมด้านล่างคลิปได้เลยนะผมสำหรับแอดมินเจมโคถ้ามาดูคลิปนี้ ก็เดี๋ยวหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันโอ้โหรอบนี้คือหาไม่เจอหลายคนเลยนะผมก็น่าจะปิดท้ายด้วยทีมของคุณไสลานะผมทีมของคุณไสลาU75 เดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณไสลากันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอไปที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณไสลารูปภาพเดิมๆเลยนะผมถ้าจะไม่ผิดก็น่าจะออกไปหลาย EP แล้วโอ้โหการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ก็ถือว่าสุดยอดมากๆนะผมสำหรับทีมของคุณไสลาก็ปั้นอดูบิสโอ้โหไม่ใช่อดูบิสนะผมบาวล็อกแม็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วอดูบิส9ดาวแล้วก็มีบัตเตดด้วย ทีมยืนอยู่ที่ลีกเพชร1นะผมโอ้โห อยู่ลีกสูงมากๆริมูรุติดเกียร์อะไรเดี๋ยวผมขอดูก่อนผมรู้สึกว่าเกียร์ปลาแรมปลาแรมก็สำหรับเกียร์ชิ้นนี้เป็นเกียร์7ดาวผมค่ามาตรฐานเลยเพราะว่ามีพลังโจมตีรวมสามารถใส่ให้กับเรนเจอร์ได้ทุกตัวเลยนะผมสำหรับเกียร์ชิ้นนี้ ก็มาติดให้กับตัวของริมูรุก็ไม่เป็นไรนะผมเพราะว่าติดได้ทุกสายอยู่แล้วถ้าเป็นพลังโจมตีรวมโอ้โหยืนลีกเพชร1ก็ถือว่าแข็งแกร่งแล้วนะผมสำหรับทีนี้ก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วนะผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้สำหรับคลิปหน้าใครส่วนใครที่อยากจะออกอยู่นะผมอยากจะออกคลิป2ทีม2เกียร์คนดูหรือว่า อยากส่องก็ต้องสุ่มก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อในเกมแล้วก็รีวิวในเกมมาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมที่สำคัญก็อย่าลืม @ID isunfunny 001 มาด้วยนะผมส่วนวันนี้อย่าลืมนะผมอันนี้ก็อย่าลืมเหมือนกันอย่าลืมไปที่เพจทางการเกม LINE Rangers เพราะว่าวันนี้มีไลฟ์ตอนประมาณทุ่ม2ทุ่มนะผมก็อย่าลืมไปดูไลฟ์กันได้หรือว่าประมาณ6 โมงเย็นอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมว่า ทางผู้พัฒนาก็อาจจะเลื่อนก็ได้นะผมหรือว่าพี่หมีนั่นเองก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่อง isunfunny ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ